สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วรรคทองท่อนไหนที่ชัชชาติถึงกับชอบครับ ขอเอาไปเป็นนโยบายนะครับ ชัชชาติว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ประทับใจคำกล่าวโจไบเดน ประธานาธิบดีต่อเจ้าหน้าที่สหรัฐ ระบุผมชอบมาก จนต้องขอเอาไปเป็นนโยบายนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทย ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ แบบอิสระ โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ก แสดงความเห็นหลังได้ดูคลิป ประธานาธิบดีไบเดน ได้เข้าร่วมพิธีสาบานตัวของเจ้าหน้าที่ในทีมงาน แล้วเกิดประทับใจอย่างมาก โดยระบุว่า วันนี้ได้ดูคลิปตอนที่ประธานาธิบดีไบเดนได้เข้าร่วมพิธีสาบานตัวของเจ้าหน้าที่ในทีมงานที่ได้รับการแต่งตั้งจำนวนเกือบ หนึ่งพัน คน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ มีช่วงหนึ่งที่ประธานาธิบดีได้กล่าวกับเจ้าหน้าที่เหล่านี้ว่า Everyone, every single person, regardless of their background, is entitled to be treated with dignity. I expect you to do that for all the flocks you deal with. Remember, the people don't work for us. We work for the people. I work for the people. They pay my salary. They pay your salary. They put their faith in you. I put my faith in you. And so we have obligation. ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะมีพื้นเพเป็นอย่างไร มีสิทธิ์ที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างมีเกียรติ ผมคาดหวังว่าพวกคุณทุกคนจะปฏิบัติต่อพวกเขาทุกคนแบบนั้น จงจำไว้ว่าประชาชนไม่ได้ทำงานให้เรา เราทำงานให้ประชาชน ผมทำงานให้ประชาชน พวกเขาจ่ายเงินเดือนผม พวกเขาจ่ายเงินเดือนคุณ ประชาชนเขาให้ความเชื่อมั่นในพวกคุณ ผมให้ความเชื่อมั่นในพวกคุณ ดังนั้นเรามีพันธกิจที่จะต้องทำ ชอบครับ ขอเอาไปเป็นนโยบายนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ